สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็มาอยู่ที่วัดครูบา วัดป่า หรือวัดพระภูมิปู่ หรือแต่ก่อนเจ๊แดงนามว่าหวยพระภูมิเนาะ บัดนี้คนก็มาดูก็ คนก็เอิ้นครูบา ก็เลยว่าหวยครูบาวัดป่านะคะ ร่มเย็นมาแต่สว่าง มาแต่สว่าง เดือนสกาวมันพามานี่ มาธุระ พาเจ๊แดงมาสว่างทำธุระ บัดนี้เพิ่นพามานี่ก็เลยบ่ได้ตั้งท่ามา แต่ก็ได้มาฮอดคือเก่า <laughs> ร่มรื่นดี เงียบสงบดีนะ ไกลบ้าน ห่างบ้านจักหน่อย หวยพระภูมิ พระภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ดีเนาะ ภูมิเพิ่นเปิดได้โชคได้ลาภบ่อย บัดนี้เพิ่นมาในนามครูบาวัดป่า ว่าเที่ยงกว่าละ
กลับเอาเนาะ เดี๋ยวสิเขียนของเลขปู่พระภูมิ แล้วก็เลขไอ้ของ
ช่างณรงค์
ช่างณรงค์
ช่างทำห้องน้ำ เพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เข้ามาว่าซั่น
ค่ะ
เราเอาคนบ่เลาะยากเราหลาย
ค่ะ
ลงซอง ลงงวดแรกแล้วก็ฝันได้ 902 มันออก 02 เจ็ด 202
แม่นค่ะ
มันออก 64 น่ะก็ถืก
เขามาหลายงวดเนาะ
812 น่ะก็เข้าสามโต
โอ้
ค่ะ เพิ่นเข้ามาสามงวดซ้อนนี่
บ่ แม่น
เลขครูบาหลุด เราไปเข้าเราบัด ก็พูดกันเดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
เลขครูบาหลุด ไปเข้าของเราบัด
เพิ่นก็ได้ลงคลิปอยู่แม่นบ่
ลงค่ะ ลง ลง
คนเบิ่ง 6-7 หมื่นของบ่ครับ
ค่ะ
บ่ เลขเข้าเด้นะ
เออ
คนเลขเข้าคนเบิ่งเป็นแสนสองแสนพุ้นแล้ว
แม่น
คันเลขเข้านะ
เลขมันบ่เข้าคนก็บ่ได้เบิ่ง
คนเบิ่ง 70,000 กว่า ค่ะ 60,000 70,000
คน อ่ะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวสิเขียนตัวเลขให้สำหรับเลขปู่พระภูมิกับช่างณรงค์พร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะ สรุปไปเลย
ช่างทำห้องน้ำอะเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นมาแล้วเพิ่นลงคลิปลงนำหลังครูบา ก็มาได้ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ช่างทำห้องน้ำได้ 14 กับ 464
แต่ว่า 14
กับ ทับ 39 14 ทับ 464
เอาว่า ลงในใดครูบาแล้วว่า เราก็บ่เอาพ้อง เราก็เลยบอกว่า เอาก็เขียนตามฝันแนวใดก็บอกไปตามฝันก็จบ เฮาจะไปเอาความชอบแล้วก็จะไปเอาไปแฝง เห็นบ่ครูบาหลายเทื่อแล้ว เลขฝันนั่นมันเข้าเลย บ่มักไปเอาเลขเจ้าของน่ะไปแฝงไปตัดออก
ไปเลขความมักไปแฝง
แม่น อย่าไปฝืนบัดนี้ หลายเทื่อแล้ว คือจั่งอัน 378 เลขมันออก 78 เพิ่นพยายเอา 8 กับ 7 ไปทางหน้า มันออก 478
เอาความชอบ
เออ เอาความชอบเจ้าของไป
เลขมันบ่งามซะแล้ว บ่มักซะแล้วติ
อย่าไปด่านมัน บ่ได้ไปเก่งกว่าฝันบ่มัน
เอาค่ะ ท่านผู้ชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมา ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ มื้อนี้ได้มีโอกาสออกมาข้างนอก ก็ได้เปิดหูเปิดตา เปลี่ยนบรรยากาศแหน่นะคะ
อยู่แต่ใน
อยู่แต่ในบ้านแล้วก็เบื่อก็เซ็ง
อยู่แต่ในบ้าน
มัน
บ่มีพลัง บ่มี
ออกคนป่วยมันเลยบ่มีพลัง
เจ้าของก็ป่วย
มันบ่ได้รับ
พ่อก็มาป่วย
อันนั้น คือจั่งอยู่คือว่าเนี่ย มันรับตลอด
ค่ะ
มันโล่ง
ค่ะ
แม่นอยู่
มันบ่อับ สมองก็เปิด
รับ บ่เปิดเด้อ คนป่วย
กับอีกตัวหนึ่งของครูบาเนี่ยที่ลงไปนะ เดี๋ยวมันสิลงบ่คือหมู่
ค่ะ
ล่างตัวเดียว นี่ ต่องวด 58
อ๋อ นี่แหละ มันจะออกตัวนี้แหละ เขียนล่างนำแน่เดือน
ดึง
ล่างตัวเดียว
เงินครูบาเอาใส่ซองล่ะ
ค่ะ
เก็บเงินได้ ฝันว่าพระเอาให้แบงค์ 20
ค่ะ
พอมื้ออื่นมาก็เก็บเงินได้ 20 บาทอีก ในเลขนั่น มันก็มี 858
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ ท่านผู้ชม เตรียมแคปหน้าจอแล้วเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไผสิเข้ากลุ่มก็ไปเบิ่งเดือนสกาว เพิ่นเอาคนเข้ากลุ่ม กลุ่มฟรีค่ะ กลุ่มฟรีเดือนสกาว ไปเบิ่งช่องเดือนสกาวได้เนาะค่ะเนาะ
ไอ้สามตัวนี้ FC ก็ตัดเอาเนาะ
กดไลค์กดแชร์ สั่งซื้อครีมมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ
ส่วนผู้ใดที่ชื่นชอบ
นะคะ สั่งซื้อครีมแค่เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก
ตัวเดียวเท่านั้น
แล้วก็
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชม อันนี้ของอาจารย์ณรงค์เนาะ สรุปไปเลย
แคลเซียม ยาสายตาก็ยังมีคือเก่าค่ะ ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขนำกันค่ะ
แม่นบ่ค่ะ
เลขช่างหยังปู่
เลขช่างณรงค์
โอ้ย เข้ามาสองสามงวด
เลขเข้ามาสองสามงวด
เลขช่างบ่
งวดบางหันก็ปล่อย
ช่างณรงค์
62 เนาะ
ค่ะ
มันก็ออก
แม่น แล้ว แม่น
มันก็ออก งวดก่อน งวดนั้น 02 ออก 02 งวดนั้นเข้าสามตัวพุ่นเด้อ หั่น 812
812 เนาะค่ะเนาะ
บอกให้ลาวลง
ค่ะ
คันลาวลงแต่พุ่นก็เข้าหลายงวด
ค่ะ
ห้าหกงวด
ค่ะ เลขช่างก็ได้มาแล้ว ก็สิลงให้นำคลิปนี้นำพร้อมนะคะ กับ
เออ ลงมาลง
เลขปู่พระพุ่ม
ก็เครือข่ายเดียวกันกับครูบาล่ะ
ค่ะ
เป็นลูกศิษย์นี่ล่ะ
นะคะ
มันก็คล้ายๆกับของครูบาก็ฝันได้ต่องวดพุ่นล่ะ
ค่ะ
เลขคือมัน 1551 คือเก่า
แบบไหนค่ะ
มันฝันว่ามีเลขออกแล้วก็ฝันว่าแม่ออกพาไปเบิ่งนั่น พาไปเบิ่งจุดธูป
ค่ะ
จุดธูปแล้วฮ้องไปเบิ่งแล้วจุดธูปอยู่ต้นโพธิ์ ครูบาเห็นมันเลข 5 มันอยู่จังซี่เด้ เนี่ย คือว่าฝันงวดก่อนบุ เลข 4 อยู่นี่ เลข 5 มันอยู่กลาง
ค่ะ
นี่ฝันจังซี่ล่ะ ครูบาก็ลงช่องนั่นแหละล่ะ
ค่ะ
ว่าสิเอา 451 มันออกแล้วนะ
ค่ะ
แม่นบ่ มันเรียงจังซี่
ค่ะ เด้ มันออก 951
บัดนี้ โอ้ย ผมว่าฝันเล่มกลางบ่ว่าซั่นดอก มันออกแล้ว 51 ผมจะพอฝันได้อีกนะ
ค่ะ
เลขออกมาผมมาฝัน
ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนเป็นใหม่เป็น 541
ค่ะ
อ๋อ
ก็จับไปอยู่นี่แหละ เพราะมันฝันอันนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ สามตัวนั่น
แม่น
ปีนกลับเอาแต่
แม่น
ว่างวดก่อนซื้อหนักอยู่ 41
ค่ะ
41 40
นี่มันนี่ มันเป็นจังซี่ล่ะ ก็มาไล่ความฝันเจ้าของ
39 แม่นหยังปู่นะ
อันของช้างอะ
ของช้าง
อ๋อ ตัวเดียวบ่
กับที่ตัวแดงที่คือนี่แล้วว่า
ใส่ด้วยล่ะปู่
14 กับ 464
ใส่ด้วยล่ะปู่ ให้เพิ่นได้เขียนเอาก็ได้
เลขช้าง
บ่ มันฝันในเลขฝัน เฮาฝันแล้วเฮาก็จะมาแกะ มันเป็นตัวเลขเด้
อ๋อ
อ้าว ตัวแดง
เออ ตัวแดง ตัวแดง แล้วว่าฝันเห็นเลขอยู่ต้นไม้
ค่ะ
แล้วก็ฝันวันที่ 2 นี่
ค่ะ
แล้วฝันว่าอัน แล้วไปเห็นต้นไม้นั่น เขามาถูเลขนั่น จนมุ่นเบิดเลขตัวนี้ คือสิ ต้นไม้ต้นนี้คือสิบอกเลขแม่นเนาะ
ค่ะ
ถูจนกาบหลุดเบิดแล้วว่ะ
โอ้
แล้วก็เลยเหลียวขึ้นไป แล้วก็ไปเห็นตัวแดงจึ่งคึ่งอยู่อัน เลข 41/646 นี่นั่นแหละนะ
14/464
เออ แล้วบัดนี้ทางใต้นั่น ทางใต้นั่นเขียน ทางใต้น่ะเห็น แต่บ่ตัวแดงทางใต้น่ะ อ๋อ เป็น
39
39
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเขาก็วงกลมเป็นพวก
ค่ะ
เออ อันนี้เว้าตามลาว เอาดินสอเขียนมา
ค่ะ
งามอยู่เด้นี่ 64 คน ดูท่าว่าจะอั้นจะเต็มเด้
ตัวแดงเลยแล้วว่า
อันนี้เลขปู่ที่นี่
เออ เออ มันสิอันนั้นแต่ครูบา
ครูบา ฝันได้ 51 451 คือเก่า
ค่ะ
เนี่ยก็เว้าตามลาวหั่นล่ะ พอดีแล้วมันก็ได้สองอันพอดี เลขมันก็บ่ได้ต่างกันนะ
ค่ะ ของอันปู่พระพุ่มก็ได้ตัว 451 เนาะปู่เนาะ
บ่แม่น บ่เอา 451 มันออกแล้ว
อ๋อ มันออกแล้ว
ก็ว่าง่ายก็เอาตามธูปหั่นล่ะ
541
ฮะ
แล้วแต่สิเอาเด้
อ๋อ เลขธูปบ่
เลขธูป มันบ่แม่นเลขธูป ฝันได้อันนั้น เลขฝันได้ แต่มันน่ะอยู่ในธูป
มันอยู่ในธูป แต่ว่ามันออกลักษณะนี้เลยบ่
เออ มันเป็นลักษณะนี้
มันอยู่ลักษณะสามมุม
คือว่าแม่ญิงน่ะ เลขออกแล้วยังตกแลงมาน่ะ แม่ญิงก็บอกว่า อาจารย์ อันหนูจุดธูปมาเบิ่งแน่นี่ แล้วจุดธูปมันอยู่ในใต้ต้นโพธิ์ แล้วเลยฮ้องไปเบิ่ง
ค่ะ
ฮ้องเบิ่งก็เห็นเป็นจังซี่แหละ
ค่ะ
แต่ห้ามันอยู่จังซั่นล่ะนั่น
ค่ะ
เป็น 4554 ก็ได้เด้เนี่ย
เนาะ
อันนี้ บัดนี้คันครูบาจับ ครูบาก็จับ 415 แต่ว่ามันพอออกแล้ว ลงช่อง
ค่ะ
บ่าวเฒ่านั่นก็เลยเอา 541
541 เด้เนาะ นะคะ
ก็แล้วแต่มักแล้วฮะ มันเป็นจังซั่นก็เว้าตามนั้น แต่ความชอบครูบาซื่อๆ
ค่ะ
มันไผสิจับเอาเนี่ยก็แล้วแต่แหละ
ค่ะ
มันเห็นจังซี่เด้
อ๋อ มันตรงกันพร้อมตัวนี้กับอันของอันใดก็ของ
ของช่างนั่นแหละ
ของช่างเนาะ
ช่างณรงค์
เลขช่างณรงค์
ค่ะ
เขียนสองหม่องเลย
ค่ะ
เลขช่างณรงค์กับของปู่ฝัน
มันบ่แม่นจุดธูปได้เด้ ฝัน
ฝันว่าจุดธูป
เออ ฝันว่าแม่ออก แม่ออกนี่ จักแม่ออกทางใดล่ะ เพิ่นจุดธูป เพิ่นเลยฮ้องไปเบิ่งเลข
ค่ะ
ท่านผู้ชมเบิ่งตัวใหญ่ ข้างล่าง 58 ตัวเดียวค่ะเนาะ
แม่น
ข้างบน 541
ตัดเอา
ของปู่ แล้วก็ของช่าง 14 46 439 64 นี่แหละเริ่มจะดัง คนจะกลับ งวดก่อนซื้อ 14 หลายๆ 41 มาออก 51 จังว่า
ก็บ่ฮู้ มันก็เห็นตามนี่ล่ะ เฮาจับเอา จะสิเอา 514 ก็ได้
ค่ะท่านผู้ชม เอา
หรือสิ
รวยๆ ถูกหวยไปนำกัน กับปู่พระภูมิเฮา
เพราะมันเห็นตาม
หรือว่าครูบาวัดป่าเฮาเนาะค่ะ เลขช่างทำห้องน้ำ ช่างณรงค์นะคะ ล่าง 58 มัก 58 แล้วปู่ มัก 58 เอา รวยๆ ถูกหวยไปนำกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวเดียว